รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Ad Inbox ครับ
แอดอิน
เปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
กับผมบกโป้โชว์เคสครับ
แล้วก๊อฟไอทีแมนนะครับที่จะมาเสิร์ฟข้อมูลไอทีดีๆถึงบ้านเลยนะครับ
ครับผมสุดสัปดาห์แล้วที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
ที่จะผ่านมาก็อ่านจากคอมพิวเตอร์นะครับ เรื่องเกี่ยวกับไอทีอย่างเดียว
โอ้โหพี่เนี่ยมีคำถามจากทางบ้านนะกิ้งก้างกันเข้ามาด้วยก็เลยอยากจะมาถามก๊อฟ
อะไร อะไรครับคำถามจากทางบ้าน
คำถามก็คือว่าอาชีพอะไรเอ่ยที่คนอีสานชอบทำ
อะไรอาชีพอะไรครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ใช่ไหมเฉลยแล้วก็อาชีพบาร์เทนเดอร์ครับ
ใช่ ทำไมต้องเป็นบาร์เทนเดอร์
ก็มีเดอร์ไง
อ๋อ เดอเดอนางเดอเดอเดอนางเดอ
เดอเดอเดอดังเดอ แปงแปง
เอาแบง
ครับผม
<laughs> ขนาดนี้เลยเล่นอย่างนี้เลยใช่ไหม
เล่นอย่างนี้เลยนะครับ
โอเค
เอาฮา
นอกจากเดอเดอแล้วเราไปดูข่าวไอทีกันดีกว่า กับช่วง Box News ครับกลับมาช่วงของ
Box News
Box News ครับ เดอนางเดอเดอเดอนาง
เดอเดอเดอดังเดอ
ยังติดอยู่นะ
ยังติดอยู่ยังติดอยู่
<laughs> เอาละครับมาเลิกจากเดอนางเดอแล้วมาดูในส่วนของ
ข่าวแรกเลยดีกว่าข่าวแรกของผมเป็นข่าวของทาง
ครับผม
Microsoft
ครับผมออกออฟฟิศใหม่แน่นอนครับ
ไม่ใช่ครับเขายังอยู่ออฟฟิศที่เดิมนั่นแหละนะครับแต่ว่าเขาเปิดตัวเกมใหม่
แล้วเหรอฮะ เกมใหม่เกมอะไรครับท่านผู้ชม
ตัว Minecraft ที่เป็นเวอร์ชัน demo ก่อน
เอาจริงๆไหมครับก็มีอยู่ในแอปพลิเคชัน
แต่พิเศษกว่านั้นครับทำงานร่วมกับ Hololens นะฮะ
อ๋อ
Hololens เนี่ยคือแว่นตา
อื
ที่สามารถสร้างภาพเป็นพอใส่แล้วเราจะมองเห็นภาพเป็นลักษณะฮอโลแกรมมีความตื้นลึกหนาบางมี3มิติเราสามารถเล่นเกมได้สนุกมากขึ้น
ม เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ถ้าเกิดดูถึง Iron Man ใช่ไหม Iron Man ที่แบบเสียบขึ้นมาปุ๊บ
ขึ้นมาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็เป็น
นะฮะ
Hololens นะครับแล้วก็ทาง Microsoft ก็พัฒนาเกมที่ชื่อว่า Minecraft เป็นตัว demo ที่บอกไปเนี่ยนะครับช่วงนี้พัฒนากันเยอะเนาะเกมเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
เพื่อเกมในส่วนของหลายๆเกมเนี่ยเริ่มถูกออกแบบมาให้รองรับกับตัวพวกแว่นตาอัจฉริยะนะครับแล้วก็ทาง
แว่นตาที่เป็นใช่
PlayStation ก็ออกมาใหม่เหมือนกัน PS4
ตัว PS4
ก็ออกเกมใหม่เหมือนกันทาง Sony นะครับ
นะครับผมโอ้ Facebook ก็ใช่ย่อย
ใช่
Oculus นะเรียบร้อย
แม่ก็ออกมาเหมือนเป็นวิชวลนี่แหละ
ใช่แล้ว
ตลาดเกมตอนนี้จะเปลี่ยนไปแล้ว
เปลี่ยนไปเป็นแบบ ที่มันดูอะไร
ออกมา action นะมีตรงมิติมากขึ้น
มีมิติมากขึ้น ถูกต้อง
ต่อไปเดินมาปุ๊บชนประตูบ้าน
ดีมากครับ
เพราะว่าใส่แว่น
เราใส่แว่นอยู่ไงมองไม่เห็นนะครับอันนี้ก็คือตัวเกมใหม่นะครับของ
อ่า
Microsoft
ไหนๆพูดถึงเกมแล้วนะครับผมก็ขอมาอัปเดตข่าวของผมบ้างเหมือนกัน
ฮะ ครับ
ทาง Google เองเขากำลังจะออก Google ใหม่
Google ใหม่แล้วครับ
Google ในส่วนของ YouTube นะครับ YouTube Gaming
YouTube Gaming เป็นเกมอีกแล้วครับ
ใช่ครับแต่เป็น YouTube Gaming คือทุกทีเนี่ยเราเป็น YouTube Channel ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ YouTube Gaming เนี่ยจะถูกออกแบบมาเป็นกับสาวก Gaming โดยเฉพาะ
โอ้โห
เป็นตัวที่เป็นเหมือนกับ Channel Stream เกมครับคือแบบว่าคนที่เล่นเกมคนที่ชอบดูเกมเข้าไปดูเน้นเลย
ชอบ ต้องเข้าไปที่นี่เลยนะ
ใช่เขาจะรีวิวเกมให้ด้วยมีในส่วนของเกมใหม่ๆที่เป็น Channel เกมให้ด้วย
ครับ
ทำให้สาวกคนที่เล่นเกมเข้าไปดูได้ ซึ่งตอนนี้จริงๆ YouTube เนี่ยเคยจะซื้อในส่วนของบริษัทที่เป็น Twitch นะครับซึ่ง Twitch เนี่ยเป็นบริษัทเกมชั้นนำของโลกเลย
ฮะ เป็นเกมของทางทวิตเนี่ยนะฮะโอเค
ใช่ ใช่ครับซึ่งเป็นเหมือนกับ Channel เกมเหมือนกันนะครับแต่เผอิญโดน
ครับ
Amazon ตัดหน้าไปก่อน
ตัดหน้าไปก่อนนะครับ
นะครับตัดหน้าชิงซื้อไปก่อนทาง YouTube ก็ยังไม่ยอมครับ
เรียบร้อยเลย ครับ
สร้างขึ้นมาเองเลย YouTube Gaming เพื่อที่ตลาด gaming อย่างที่เมื่อกี้เห็นแล้ว
ฮะ
กำลังเติบโตนะครับก็เลยโตขึ้นมาอีกในเรื่องของคนที่ชอบเล่นเกม
ใช่ ครับผมข่าวสารก็ประมาณนี้นะครับครบถ้วนแต่ว่าข้อมูลดีๆยังไม่หมดเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับก๊อฟ
นะครับ ใช่ครับวันนี้ต้องไปอัปเดตแอปพลิเคชันประจำวันกับน้องไข่มุกในช่วง Open App ครับ
Open App ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับไข่มุกในช่วง Open App เปิดแอปโดนใจค่ะ วันนี้ไข่มุกมีแอปพลิเคชันมาแนะนำสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยได้ฝึกคิดเลข หรือไม่ค่อยได้ลับสมองกับเรื่องการคิดเลขสักเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาคิดเลขไปพร้อมๆกันนะคะ กับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Trees ค่ะ Trees เป็นแอปพลิเคชันเกมแนว Puzzle หรือเกมฝึกทักษะ ตัวเกมถูกออกแบบมาให้เป็นหมากกระดานเล็กๆ โดยเริ่มต้นจากการบวกเลขให้ได้ 3 และนำเลข 3 ที่ได้มาไปบวกต่อยอดออกไปเรื่อยๆ จากนั้นจะได้คะแนนจากหมากตัวเลขที่เรารวมไว้ ยิ่งบวกคะแนนในตัวหมากสูงเท่าไหร่ เราจะได้คะแนนมากขึ้นไปด้วยค่ะ เกมนี้ได้รับรางวัลการันตีคุณภาพจาก Apple Design Award 2014 นอกจากนั้นเราสามารถแชร์คะแนนไปยัง Facebook Twitter ให้กับเพื่อนๆได้อีกด้วยค่ะ โอ้โห สามารถเล่นได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะสำหรับแอปพลิเคชัน Trees นี้ ถ้าคุณผู้ชมสนใจสามารถไปดาวน์โหลดได้แล้วนะคะที่ App Store Google Play และก็ Windows Phone ค่ะ วันนี้ไข่มุกขอตัวไปดาวน์โหลดเกมมาเล่นกันก่อนละกันจะได้ฝึกลับสมองคิดเลขกันไปด้วย เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวนะคะ แล้วกลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการ At Inbox ค่ะ